ข้อ สิบเก้า นะคะ โจทย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ ซึ่งโจทย์บอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ โดยที่มุม A เท่ากับมุม D และมุม B เท่ากับมุม E ดังรูป อ่ะ ตัวนี้ถ้าเราดูจากรูปนะคะ มันจะมีสามเหลี่ยมสองรูปเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่กับรูปเล็กใช่ไหม สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ส่วน ดี อี เอฟ ก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็กฝั่งนี้ ทีนี้โจทย์เขากำหนดมาให้ว่ามุม A เท่ากันกับมุม D ใช่ไหมคะ มุม A ก็คือมุมของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ เท่ากันกับมุม D ของสามเหลี่ยมรูปเล็ก และมุม B เท่ากับมุม E B ก็คือมุมของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ด้านบน และมุม E ก็คือมุมด้านบนของสามเหลี่ยมรูปเล็กนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ ในสมบัติของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเนี่ย ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันใช่ไหมคะ มันจะมีมุมที่เท่ากัน เป็นคู่คู่สามคู่ แล้วก็มีด้านคู่ที่สมในกัน ถูกไหม ทีนี้เรามาดูโจทย์ โจทย์เขาบอกว่าผลรวมของเศษหนึ่งส่วนสี่ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ และเศษหนึ่งส่วนสามของความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็ก พูดง่ายๆก็คือเราจะหาเศษหนึ่งส่วนสี่ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมใหญ่ มาบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเล็กนั่นเองนะคะ ทีนี้ ในการที่เราจะหาความยาวรอบรูปได้เนี่ย เราก็ต้องรู้ความยาวทั้งสามด้านของสามเหลี่ยมแต่ละรูปใช่ไหม ทีนี้เรามาดูที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่กันก่อนนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เขากำหนดด้านมาให้กำหนดความยาวมาให้แค่สองด้าน คือด้าน เอ บี ยาวเท่ากับ สิบ และ บี ซี ยาวเท่ากับ สิบแปด ใช่ไหมคะ ส่วนด้าน เอ ซี กำหนดมาให้เป็น x บวก สิบห้า ซึ่งเราไม่รู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ในสามเหลี่ยมรูปเล็กก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้บอกมาทุกด้าน บอกแค่ว่า ดี เอฟ นะคะ ยาวเท่ากับ สิบ แล้วก็ ดี อี ตรงนี้ยาวเท่ากับ x นั่นเอง ฉะนั้นแปลว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือหาค่า x ออกมาให้ได้นะคะ เพื่อที่จะ หาความยาวของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมให้มันครบ เราก็จะใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ เข้ามาช่วยก็คือด้านคู่ที่สมในกันนะคะ จะมีอัตราส่วนเท่ากันทุกๆคู่นะ อย่างตัวนี้เรากำหนดให้เป็นอัตราส่วนด้านความยาวของรูปสามเหลี่ยมใหญ่ต่อสามเหลี่ยมเล็กอย่างเงี้ย ถ้ารูปสามเหลี่ยมใหญ่ตัวนี้เราเอาด้าน เอ บี ใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ บี มันก็จะสมในกันกับด้าน ดี อี อ่าตัวนี้สักครู่นะคะ เอ บี อ่ะ ด้านสีเขียวตรงนี้ก็จะสมในกับด้าน ดี อี ที่เป็นสีเขียวตัวนี้ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็จับมันมาอัตราส่วนกัน จับมันมาส่วนกัน เอ บี ส่วนด้วย ดี อี มันก็จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของ อ่า คู่สมในคู่อื่นๆเช่นกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เราต้องการจะหาค่า x ใช่ไหมคะ เราก็ใช้อีกด้านหนึ่งที่เราไม่รู้ก็คือด้าน เอ ซี ใช่ไหมคะ ที่มันสามารถเอาตัวเลขของด้าน ดี เอฟ เข้ามาช่วยได้เพราะมันเป็นด้านคู่ที่สมในกันนะ อ่ะ ฉะนั้นคู่ต่อมาคู่ที่สมในกันคู่ต่อมาก็คือด้าน เอ ซี นะคะ จะสมในกับด้าน ดี เอฟ ฉะนั้นเราก็มาเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น เอ ซี ส่วนด้วย ดี เอฟ นั่นเอง อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมใหญ่ส่วนด้วยสามเหลี่ยมเล็กนะคะ ทีนี้เราก็แทนค่าแต่ละด้านที่เรารู้ลงไป เอ บี นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ ก็แทนลงไป ดี อี ดี อี ของเราก็คือ x ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็แทนเป็น x แล้วก็มาฝั่งนี้ เอ ซี เอ ซี ก็คือ x บวก สิบห้า ก็แทนเป็น x บวก สิบห้า ลงไป แล้วก็ ดี เอฟ นะคะ มีความยาวเท่ากับ สิบ ก็แทนเป็นเลข สิบ ทีนี้เราก็จะทำการแก้สมการตัวนี้เพื่อให้ได้ค่า x ออกมา ตัวนี้นะคะ เราก็เอา สิบ คูณไขว้ขึ้นมา สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อย มาจาก สิบ คูณ สิบ นะคะ ส่วน x ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เราก็จะเอาขึ้นไปคูณกับ x บวก สิบห้า ก็เลยจะได้เป็น x คูณ x บวก สิบห้า ทีนี้ถ้าเวลาที่เป็นการแก้สมการปกติเราอาจจะเอา x คูณกระจายเข้าไปใช่ไหม ซึ่งมันก็จะกลายเป็นสมการกำลังสองใช่ไหมคะ แล้วเราก็ค่อยมาแยกตัวประกอบ แต่ถ้าตัวนี้เราใช้วิธีการพิจารณาแบบนี้ก็ได้นะคะ เราดูก่อนว่าอะไรที่มันคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยบ้าง แล้วเรามาสังเกตตัวเนี้ย x คูณกับ x บวก สิบห้า นั่นแปลว่าจำนวนจำนวนหนึ่งคูณกับจำนวนที่ต่างกับมันอยู่ สิบห้า เนี่ย ที่มากกว่ามันอยู่ สิบห้า จะทำให้มีค่าเป็น หนึ่งร้อย เราก็มาดูว่ามีอะไรที่คูณกันได้ หนึ่งร้อย บ้าง ซึ่งตัวเลขที่คิดง่ายที่สุดก็คือ ยี่สิบ คูณ ห้า ใช่ไหม ยี่สิบ คูณ ห้า นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ซึ่งถ้าเราแทน x เป็น ห้า เนี่ย ถ้าแทน x เป็น ห้า ตัวนี้ x เป็น ห้า ใช่ไหมคะ ห้า บวก สิบห้า ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบ ถูกไหม ห้า คูณกับ ยี่สิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเอง นั่นแปลว่าค่า x ของเรานะคะ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า เมื่อเราได้ค่า x ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาค่า x ที่เราได้ตรงนี้ย้อนกลับมาแทนในด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมที่มันมีตัวแปร x อยู่นะ ในสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะ x บวกสิบห้าตัวนี้มันก็คือห้าบวกสิบห้าซึ่งก็มีค่าเท่ากับยี่สิบถูกไหมคะ ส่วน x คือด้าน ดี อี ตัวนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับห้า นั่นแปลว่า ดี อี ยาวห้า แล้วก็ด้าน เอ ซี ยาวยี่สิบ ในรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่เราได้ความยาวออกมาครบทั้งสามด้านใช่ไหมคะ มียาวสิบ ยาวสิบแปด แล้วก็ยาวยี่สิบ ส่วนสามเหลี่ยมรูปเล็กรู้แล้วว่า x เท่ากับห้า ดี เอฟ เท่ากับสิบ ทีนี้เหลืออีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือด้าน อี เอฟ ถูกไหมคะ อี เอฟ ตัวนี้เป็นด้านที่เราจะต้องหาเพิ่มเติม ทีนี้จะหาได้อย่างไร บางคนนะคะ เราก็จะใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมคล้ายอ่ะเข้ามาช่วยเหมือนเดิมนะคะ โดยที่จะหา อี เอฟ ใช่ไหม อี เอฟ เป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยมเล็กนะคะ เราก็มันก็จะสมในกับด้าน บี ซี เราก็เอามาเขียนเป็นอัตราส่วน อี เอฟ ส่วนด้วย บี ซี แล้วก็เลือกมาอีกสักคู่หนึ่งนะคะ คู่ไหนก็ได้ที่ มันเป็นด้านคู่ที่สมในกัน อย่างตัวนี้ก็จะใช้เป็นด้าน ดี เอฟ นะคะ ก็คือด้านสีชมพูของรูปสามเหลี่ยมเล็ก ส่วนด้วยด้าน เอ ซี ก็คือด้านสีชมพูที่มันสมในกันของรูปสามเหลี่ยมใหญ่ ฉะนั้นก็จะได้เป็น อี เอฟ ส่วน บี ซี เท่ากับ ดี เอฟ ส่วน เอ ซี นั่นเอง แล้วเราก็แทนค่าด้านต่างๆลงไป บี ซี นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบแปด ดี เอฟ เท่ากับ สิบ เอ ซี ยาว ยี่สิบ เสร็จแล้วเราก็ทำการแก้สมการโดยการย้าย สิบแปด ตัวนี้จากที่มันเป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่างนะคะ หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ ก็จะได้เป็น สิบ คูณ สิบแปด หารด้วย ยี่สิบ อะไรที่ตัดกันได้เราก็ตัดนะคะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ เอา สอง มาตัด สิบแปด ก็จะได้ เก้า นั่นแปลว่าค่า อี เอฟ ของเราก็จะมีความยาวเท่ากับ เก้า นั่นเองอ่ะเราก็เขียนไว้นะคะ นั่นแปลว่าสามเหลี่ยมรูปเล็กของเราได้ความยาวครบแล้ว ถูกไหมทั้งสามด้าน ต่อมานะคะ เราได้ความยาวแต่ละด้านครบทั้งหมดแล้วของทั้งสองรูปใช่ไหม เราก็จะเอาความยาวที่ได้มาหาความยาวรอบรูปนะคะ สิ่งแรกที่เราจะหาก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือสามเหลี่ยมใหญ่ตัวนี้ เอาด้านทั้งหมดมาบวกกันใช่ไหมคะ ความยาวรอบรูปก็คือสิบ บวกสิบแปด บวกยี่สิบ ซึ่งบวกกันแล้วได้สี่สิบแปด แล้วก็เอาหนึ่งส่วนสี่เข้ามาคูณ หนึ่งส่วนสี่ตัวนี้ สี่สามารถตัดกับ สี่สิบแปด ได้เป็น สิบสอง นะคะ นั่นแปลว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของความยาวรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีค่าเท่ากับ สิบสอง และอีกอันนึงที่เราจะต้องหาก็คือ เศษหนึ่งส่วนสามของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ก็คือสามเหลี่ยมเล็กตัวนี้ รู้ด้านสามด้านแล้วก็จะมีด้าน ห้า เก้า แล้วก็สิบนะคะ จับมาบวกกัน ห้าบวกเก้าบวกสิบ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ เอาเศษหนึ่งส่วนสามเข้ามาคูณ สามตัวนี้ตัด ยี่สิบสี่ ได้ใช่ไหม ก็จะเหลือเป็น แปด นะคะ ทีนี้ตัวที่เราจะเอามาบวกกันเนี่ยก็คือเลข สิบสอง บวกกับ แปด ตรงนี้นี่แหละ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ นั่นแปลว่าคำตอบข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ